สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กระทบกับคนเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าเราทำงานเก็บเงินมาเนิ่นนาน ฝันว่าอยากจะมีบ้านหลังแรกหรือบ้านหลังใหม่ แต่สุดท้ายฝันนั้นกลับกลายเป็นเหมือนฝันร้ายเลยค่ะ
ครับ
ถูกบริษัทรับสร้างบ้านรายใหญ่ที่ดูดีมีสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ทิ้งงานกลางคัน เหลือแค่โครงสร้างไว้ให้ดูต่างหน้า กับหนี้สินความเสียหายเป็นล้านล้านบาท
ฟังแล้วน่าเห็นใจจริง ๆ ครับ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงกับลูกค้านับร้อยรายเลยนะครับ ของบริษัทที่ชื่อModern Trade
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากการตีแผ่ในรายการโหนกระแสนะคะ ที่เขาได้รวบรวมเสียงของผู้เสียหายไว้เยอะมากทำให้เราเห็นภาพรวมปัญหาเลย
ครับทำให้เห็นเลยว่าบริษัทที่เคยดูดีมากๆ เพจมีคนตามเป็นล้าน โฆษณาว่าส่งมอบบ้านมาแล้วเป็นพันๆหลังเนี่ย กลับสร้างปัญหาได้รุนแรงขนาดนี้
วันนี้เราเลยอยากจะมาสกัดแก่นสำคัญจากเรื่องนี้กันค่ะ มาทำความเข้าใจกันว่ากลยุทธ์ที่บริษัทนี้ใช้มันเป็นยังไง อะไรคือสัญญาณอันตรายที่เราอาจจะมองข้ามไป
ครับ แล้วก็มาดูว่าผู้เสียหายแต่ละคนเจออะไรกันบ้าง มีมุมมองทางกฎหมายหรือการคุ้มครองผู้บริโภคยังไงบ้าง
และที่สำคัญที่สุดเลย บทเรียนที่เราจะได้จากเรื่องนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นกับใครอีกในอนาคตค่ะ
ครับผม เริ่มกันที่จุดแรกเลยไหมครับ อะไรที่ทำให้คนเยอะขนาดนี้ถึงเชื่อมั่น แล้วก็เลือกบริษัทนี้
นั่นสิคะ ทั้งที่เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ของชีวิตเลยนะ
ครับ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องภาพลักษณ์ที่เขาสร้างไว้อย่างดีเลยครับ
จริงด้วยค่ะ ข้อมูลบอกว่ามีสาขาตั้ง 50 แห่งทั่วประเทศน่ะตอนนั้นนะคะ แล้วก็เพจ Facebook คนตามเป็นล้าน
ใช่ครับ โฆษณาก็ดูดี สร้างความมั่นใจ บอกส่งมอบบ้านไปแล้ว 2,000 ถึง 3,000 หลัง มีสถาปนิก วิศวกรประจำ คือดูโปรมาก
อืม แล้วช่วงแรก ๆ ที่ติดต่อกันล่ะคะ
อันนี้ผู้เสียหายหลายคนบอกตรงกันครับ ว่าทีมงานตอบเร็วมาก โทรหาตลอดทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เออเขาใส่ใจนะ ได้รับการดูแลดี
อ๋อ เหมือนสร้างความไว้วางใจตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ เป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลมาก แต่พอมาถึงขั้นตอนสำคัญอย่างการเซ็นสัญญาเนี่ย เออเริ่มมีเรื่องแปลกๆแล้ว
ยังไงคะ
ผู้เสียหายเล่าว่าเขาเร่งให้เซ็นสัญญาครับ ไม่ยอมส่งตัวเต็มให้อ่านก่อนที่บ้านนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่จะโทรตามจิกๆเลยให้รีบเข้าไปเซ็นที่สาขา
เอ๊ะทำไมต้องเร่งขนาดนั้น และทำไมคนถึงยอมเซ็นล่ะคะ ไม่เอะใจเหรอ
ผมว่าน่าจะเพราะความเชื่อมั่นที่สร้างมาตอนแรกนั่นแหละครับ บวกกับความอยากได้บ้านเร็วๆ พอโดนเร่งมากๆ ก็อาจจะเกรงใจ หรือคิดว่าแหมบริษัทใหญ่ขนาดนี้คงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง
อืม แล้วพอมาดูในสัญญาจริง ๆ มันมีอะไรที่ไม่โอเคบ้างคะ
โอ้เยอะเลยครับ อย่างแรกคือเรื่องกำหนดเวลาสร้างเนี่ย ระบุแค่ภาพรวมกว้างๆว่า 365 วันนับจากลงเสาเอก
แค่นั้นเหรอคะ ไม่บอกเหรอว่าแต่ละงวดแต่ละช่วงต้องเสร็จเมื่อไหร่
ไม่มีเลยครับ ไม่ได้แบ่งเลยว่าโครงสร้างต้องเสร็จไม่กี่วัน งานหลังคาเมื่อไหร่
อ้าวแบบนี้ก็หมายความว่า ถ้าผู้รับเหมาหายไปเป็นเดือนๆเลยเนี่ย ก็ยังไม่ถือว่าผิดสัญญาเหรอคะ ตราบใดที่ยังไม่ครบปี
ใช่เลยครับ ตราบใดที่ไม่ครบ 365 วัน เขาก็อ้างได้ว่ายังอยู่ในกำหนด มันเป็นช่องให้เขาทิ้งงาน หรือทำงานช้ามากๆ ได้โดยไม่ผิดสัญญาตรง
โห นี่มัน ไม่เป็นธรรมเลยนะคะ
ๆครับ แล้วยังมีเรื่องการตรวจสอบงานอีกนะ ถ้าเจ้าของบ้านอยากจะจ้างวิศวกรข้างนอกมาตรวจเองเนี่ย สัญญาระบุเลยว่าต้องเป็นระดับสามัญวิศวกรเท่านั้น
สามัญวิศวกร มันต่างจากวิศวกรทั่วไปยังไงคะ
สามัญวิศวกรคือระดับที่สูงขึ้นมาครับ ต้องมีประสบการณ์ มีการสอบอะไรต่างๆ เพิ่มเติมจากระดับภาคีวิศวกรทั่วไป
อ๋อค่ะ
การระบุแบบนี้บริษัทอาจจะอ้างว่าเพื่อมาตรฐานนะ แต่ในทางปฏิบัติมันทำให้เจ้าของบ้านหาวิศวกรมาตรวจยากขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็แพงขึ้นด้วย เหมือนกีดกันไกล
มีอะไรอีกไหมคะ ที่ดูแปลกๆในสัญญา
ๆ มีเรื่องการจ่ายเงินครับ อันนี้ชัดเลย สัญญาระบุให้โอนเงินค่าสร้างบ้านเนี่ยเข้าบัญชีบุคคลธรรมดา
ฮะ ไม่ใช่บัญชีบริษัทเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ เป็นบัญชีบุคคลธรรมดา ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นหุ้นส่วนบ้าง เป็นญาติบ้าง แล้วในสัญญายังเขียนกันตัวเองไว้อีกนะว่า ถ้าลูกค้าโอนเข้าบัญชีอื่นที่ไม่ใช่บัญชีบุคคลนี้ บริษัทจะไม่รับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้น
โห อันนี้มัน เสี่ยงมากเลยนะคะ
เสี่ยงสุดๆครับ เป็นสัญญาณอันตรายทางการเงินเลย การไม่ใช้บัญชีบริษัทตัวเองเนี่ยอาจจะเพื่อเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือไม่อะไรซับซ้อนกว่านั้น
นอกเหนือจากวิธีโอนแล้ว ตัวโครงสร้างการจ่ายเงินแต่ละงวดล่ะคะเป็นยังไง
อันนี้ก็มีปัญหาไม่แพ้กันครับ เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลย วันเซ็นสัญญาเนี่ยเรียกเก็บทันที 15%ของราคาบ้าน
โห 15%ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่เซ็นสัญญาเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วงวดต่อๆมานี่แหละ ปัญหาใหญ่ คือสัดส่วนเงินที่เรียกเก็บมันไม่สมดุลกับงานที่ทำจริงเลย
ไม่สมดุลยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเช่น พองานโครงสร้างเสร็จ ซึ่งปกติเนี่ยต้นทุนมันอยู่ราวๆ 40%ของทั้งหมด แต่บริษัทอาจจะเรียกเก็บเงินลูกค้าไปแล้วถึง 70 หรือ 80%เลยก็มี
โอ้โห เก็บไปเยอะมาก ทั้งที่งานเพิ่งเริ่มเอง
ถูกต้องครับ ผู้เสียหายหลายคนบอกว่า จ่ายเงินไปแล้ว 70% 80%หรือบางคน 90%แล้ว แต่งานที่ได้จริง ๆ ประเมินแล้ว อาจจะแค่ 60-70%หรือน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ
นี่ยังไม่นับว่ามีบางเคสที่บริษัทมาขอเก็บเงินเพิ่มนอกสัญญาอีก อ้างว่าเหล็กแพงขึ้น ให้ลูกค้าจ่ายส่วนต่างเอง
ใช่ครับ สรุปคือกลยุทธ์เขาคือ ดึงเงินจากลูกค้าให้ได้เยอะที่สุด เร็วที่สุด โดยที่งานยังไปไม่ถึงไหนเลย
ซึ่งมันอันตรายมาก พอได้เงินไปเยอะแล้ว แรงจูงใจจะทำงานต่อให้ดีๆ มันก็น้อยลง หรือถ้าบริษัทมีปัญหาการเงินขึ้นมา
ก็จบเลยครับ ไม่มีเงินไปจ้างผู้รับเหมาช่วงต่อ ลูกค้าก็รับเคราะห์ไปเต็มๆ อย่างที่เราเห็นในข่าว
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราลองมาดูประสบการณ์ตรงจากผู้เสียหายกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากเคสคุณหลังที่ตอนนั้นกำลังท้องอยู่ด้วย
ครับ เคสคุณหลังนี้สะท้อนปัญหาหลายอย่างเลย เริ่มจากงานช้ามาก ต้องตามต้องจิกตลอด จ่ายเงินไปเกือบ1.3 ล้านนะ แต่งานที่ได้ประเมินแล้วแค่ 7-8 แสน
หายไปเยอะเลยนะคะ
เยอะมากครับ แล้วพอจ้างวิศวกรมาตรวจเองนะ เจอเสาบ้านหายไปต้นหนึ่ง
ฮะ หายไปทั้งต้นเลยเหรอคะ ทั้งที่บริษัทออกแบบเองเนี่ยนะ
ใช่ครับ และยังมีจุดผิดพลาดอื่น ๆ อีก 21 จุด ความเครียดเรื่องบ้านเนี่ยส่งผลถึงขั้นเสี่ยงแท้งเลยนะ ต้องนอนติดเตียงไป 2 เดือน
โถ น่าสงสารจังเลยค่ะ
สุดท้ายบริษัทก็หยุดงานไปเลยติดต่อไม่ได้ แล้วยังมาบอกให้ลูกค้าไปหาช่างมาทำต่อเอง จ่ายค่าแรงช่างเองอีก
โอ้โห ผลักภาระกันเห็นๆเลย
ชัดเจนมากครับ อีกเคสที่น่าสนใจคือพันเอกวิทยา ท่านเป็นทหารเกษียณ สร้างบ้าน 4 ล้าน สัญญา 395 วัน
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเคสนี้
เกินสัญญามาแล้ว 6 เดือนครับ จ่ายเงินไปแล้ว 90%ก็คือ3ล้าน5
จ่ายไปเกือบหมดแล้ว
ใช่ครับ แต่งานที่ได้ประเมินแล้วไม่ถึง 70%งานสถาปัตย์พวกประตูหน้าต่างประเบื้อง สุขภัณฑ์ นี่ยังไม่ได้ทำเลย ที่หนักกว่านั้นคือบริษัทขอให้ท่านสำรองจ่ายค่าของค่าแรงช่างไปก่อนอีกเกือบ 300,000
เอ้า แล้วบอกว่าจะมาหักลบงวดสุดท้าย
ใช่ครับ บอกแบบนั้น แต่สุดท้ายก็ไม่มีช่างมาทำต่ออยู่ดี เพราะบริษัทไม่จ่ายเงินผู้รับเหมาช่วง ท่านถึงก็บอกว่า ขนาดเป็นทหารนะยังโดนหลอกเลย แล้วมีเพื่อนทหารอีกหลายคนก็โดนเหมือนกัน
ฟังแล้วท้อแท้แทนเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเคสที่สะเทือนใจมากคือคุณน้องกับคุณต้นที่รื้อบ้านเก่าของแม่ที่ป่วยอยู่ เพื่อจะสร้างใหม่ให้ท่าน
ครับ เคสนี้จ่ายไป 700,000 แต่บริษัทลงแค่เสาเข็ม แล้วก็ทิ้งงานไปเลย
แค่เสาเข็ม 700,000นี่ไม่แค่เสาเข็มเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วยังมาอ้างว่าเหล็กแพง ขอเก็บเงินเพิ่มอีก170,000
โห
ต่อรองกันเหลือ 80,000 ลูกค้าก็ยอมจ่ายเพิ่มนะ จ่ายตรงให้ร้านวัสดุเลย เพราะอยากให้งานมันเดินต่อ
แล้วเดินต่อไหมคะ
เหล็กมาส่งครับ แต่ไม่มีช่างจากบริษัทมาทำต่ออยู่ดี
เอาแล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ป่วยอยู่แล้ว พอเจอเรื่องบ้านเข้าไปอีก เครียดจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยครับ ไม่มีบ้านอยู่ด้วยนะตอนนี้
โถ น่าสลดใจจริง ๆ ค่ะ มูลค่างานที่ได้จริง ๆ ประเมินแล้วเท่าไหร่คะเนี่ย
ประเมินแล้วอาจจะแค่ราวๆ200,000เองครับ ค่าเจาะเสาเข็ม
700,000ได้งาน 200,000แล้วก็มีเคสคุณครูใช่ไหมคะ คุณไมค์ที่เจอปัญหาเรื่องคุณภาพ โดยเฉพาะผนัง MT Wall อะไรนั่น
ใช่ครับ ผนัง MT Wall นี่บริษัทโฆษณาใหญ่โตเลยนะ ว่าเป็นนวัตกรรมบ้านเย็นผนังเรียบไม่ร้าว
แต่ของจริงคือ
คุณไมค์เจอคือผนังทั้งคด ทั้งบวม ร้าวตามรอยต่อแผ่นซีเมนต์บอร์ด ซ่อมก็ยาก ช่างทั่วไปไม่รู้จักไม่รู้วิธีซ่อม มีตอนช่างแอร์มาเจาะผนังนี่ตกใจเลย ไม่เคยเจอผนังแบบนี้
โห แล้วปัญหาอื่นล่ะคะ มีอีกไหม
มีครับ ปิดฝ้าเพดานไม่สนิท นกเข้าไปทำรัง ตายในนั้น ทิ้งมูลไว้เพียบ หลังคารั่วก็แค่เอาสีมาทาทับบนฝ้า ไม่ยอมแก้ที่หลังคา
มักง่ายมากเลยนะคะ
ครับ และที่แย่คือ พอคุณไมค์เริ่มโพสต์เรื่องนี้ในโซเชียล บริษัทพยายามปิดปากครับ ส่งเรื่องร้องเรียนไปที่เขตพื้นที่การศึกษา ต้นสังกัดของคุณครูเลยนะ
ทำแบบนี้เลยเหรอคะ เพื่อกดดันให้เงียบเหรอ
ใช่ครับ เป็นการข่มขู่ชัดๆ แทนที่จะแก้ปัญหากลับมาเล่นงานลูกค้าแบบนี้
ฟังจากหลาย ๆ เคสแล้ว พอจะสรุปปัญหาที่เจอเหมือน ๆ กันได้ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ คือ 1. งานช้าเกินสัญญามากๆ 2. คุณภาพงานแย่ใช้วัสดุไม่ดีสร้างผิดแบบ 3. ติดต่อบริษัทโคตรยาก พนักงานที่คุยด้วยก็ลาออกกันเป็นว่าเล่น 4. ทิ้งงานดื้อๆเลย โดยเฉพาะงวดท้ายๆ พอได้เงินไปเยอะแล้ว
อือฮึ
5. ผลักภาระให้ลูกค้า จ่ายค่าของเพิ่ม จ่ายค่าแรงช่างเอง แล้วก็ 6. พยายามปิดปากข่มขู่คนที่ออกมาพูดความจริง
แล้วมีข้อมูลจากแอดมินเพจชิปหายแล้วบ้านกูด้วยใช่ไหมคะ ที่เป็นสถาปนิก
ครับ เขามายืนยันเลยว่ารูปแบบปัญหามันซ้ำๆกันจริง ๆ แล้วก็ชี้ไปที่ปัญหาโครงสร้างอย่างที่คุยกันคือ สัญญาไม่มี BOQ รายการแสดงปริมาณงานและราคา ซึ่งปกติมันต้องมีนะ จะได้รู้ว่าจ่ายเงินเท่านี้ต้องไล่งานอะไรบ้าง วัสดุเกรดไหน
การไม่มี BOQ นี้เปิดช่องให้โกงได้ง่ายเลยสิคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็การแบ่งงวดที่มันไม่แฟร์เก็บเงินไปก่อนเยอะๆ แล้วก็มาชิ่งตอนท้ายๆ นี่แหละ แอดมินเพจเขาให้ข้อมูลเพิ่มด้วยว่า คาดว่ามีสัญญาที่กระทบเป็น 500-600 สัญญาเลยนะ
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลยอะ
ครับ งบปี 66 รายได้พันกว่าล้าน แต่ขาดทุนเป็นร้อยล้าน แล้วก็มีข้อมูลว่าทยอยปิดสาขา ขายรถ เปลี่ยนกรรมการ อาจจะเลิกจ้างพนักงานสิ้นปีด้วย ที่สำคัญคือบริษัทแทบไม่มีช่างของตัวเองเลย ใช้แต่ผู้รับเหมาช่วง พอมีปัญหากับผู้รับเหมาช่วงก็จบเลย งานหยุดหมด
มีเรื่องฟ้องพนักงานเก่าด้วยนี่คะ
ใช่ครับ ฟ้องวิศวกรจบใหม่ที่ลาออกไปทำงานที่อื่น บอกว่าผิดสัญญาห้ามทำงานกับคู่แข่ง เรียกเงินเป็นแสนๆเลย อันนี้ก็น่าต้องคำถามเรื่องความเป็นธรรมเหมือนกัน
โอ้โห ปัญหามันเยอะแยะซับซ้อนไปหมดเลย แล้วแบบนี้จะมีทางออกหรือมีใครมาช่วยผู้เสียหายได้บ้างคะเนี่ย
ต้องมาดูมูลกฎหมายแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เริ่มจากฝั่งทนายผู้เสียหาย อย่างทนายแก้ว ท่านมองว่าพฤติกรรมแบบนี้ทั้งสัญญา ทั้งการกระทำต่างๆ มันอาจจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนได้เลยนะ ซึ่งเป็นคดีอาญาไม่ใช่แค่แพ่งธรรมดา
อ๋อ ไม่ใช่แค่ผิดสัญญาแต่เป็นฉ้อโกงเลย
มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ท่านก็แนะนำแนวทางฟ้องร้องทั้งอาญาและแพ่ง
แล้วฝั่งทนายของบริษัทล่ะคะ ว่ายังไง
ทนายฝั่งบริษัททนายสายหยุด ท่านก็ยอมรับว่าตอบแทนบริษัทได้ไม่หมด เพราะได้ข้อมูลมาเป็นเคสเคส ไม่ได้เห็นภาพรวมทั้งหมด แต่ยืนยันว่าเจ้าของบริษัทรู้เรื่อง ติดตามข่าวอยู่ แต่เลือกที่จะไม่มาชี้แจงเอง
อ้าว ไม่มาชี้แจงเองซะงั้น
ครับ ซึ่งก็ทำให้คนยิ่งสงสัยเรื่องความรับผิดชอบไปกันใหญ่
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญน่าจะอยู่ที่สคบใช่ไหมคะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ถูกต้องครับ คุณเลิศศักดิ์รักธรรม ผอ.กองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญา จากสคบนี่ให้ข้อมูลสำคัญมาก ท่านยืนยันเลยว่า สัญญาของ Modern Trade เนี่ยผิดประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาหลายข้อเลย ตรวจเจอเบื้องต้น 13 ข้อ
13 ข้อ แล้วผิดนี่คือยังไงคะ มีโทษอะไรไหม
มีโทษอาญาครับ ทั้งจำทั้งปรับ แล้วสคบยืนยันว่าจะไม่แค่ปรับ แต่จะส่งดำเนินคดีอาญาทุกกรรมเลย คือทุกสัญญาที่มีปัญหา
โห เอาจริงเลยนะคะสคบ
เอาจริงมากครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือสคบมีมติฟ้องคดีแพ่งแทนผู้บริโภครายแรกไปแล้ว และจะรวมผู้เสียหายคนอื่นๆ ฟ้องเป็นคดีกลุ่ม class action ด้วย
คดีกลุ่มคือยังไงคะ
คือสคบจะเป็นตัวแทนฟ้องให้ผู้เสียหายทั้งหมดที่มีปัญหาคล้ายๆ กันในคราวเดียวเลยครับ ช่วยให้การเรียกร้องค่าเสียหายมันง่ายขึ้น เร็วขึ้น และผู้เสียหายก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายฟ้องเองด้วย
ดีจังเลยค่ะ แล้วคนที่ยังไม่ได้ร้องเรียนสคบต้องทำยังไงคะ
คุณเลิศศักดิ์แนะนำให้ยื่นเรื่องออนไลน์ผ่าน OCPB Connect ของสคบได้เลยครับ ง่ายๆ ไม่ต้องเดินทางไปเอง เดี๋ยวสคบจัดการต่อให้
และพวกข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมล่ะคะ เช่น ห้ามใช้แบบเดิมสร้างต่อหรือห้ามฟ้องหลังรับบ้านแล้วอะไรแบบเนี้ย
สคบบอกชัดเจนครับว่า ข้อสัญญาไหนที่มันจำกัดสิทธิ์ลูกค้าเกินไป หรือขัดกฎหมาย ขัดประกาศเนี่ย ถือเป็นโมฆะ
โมฆะคือไม่มีผลเลยเหรอคะ ถึงจะเซ็นไปแล้ว
ใช่ครับ ไม่มีผลบังคับใช้เลย รวมถึงเรื่องที่บริษัทจะมาคิดค่าแบบบ้าน 7.5%ถ้าลูกค้าเลิกสัญญาแล้วเอาแบบไปสร้างต่อเองเนี่ย สคบก็มองว่าไม่เป็นธรรม เพราะบริษัทเป็นฝ่ายผิดสัญญาเอง สิทธิ์ในแบบควรเป็นของลูกค้าแล้ว
แล้วเรื่องโอนเงินเข้าบัญชีคนอื่นล่ะคะ
อันนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเจ้าของบัญชีเกี่ยวข้องกัน รับประโยชน์ไปด้วยก็ต้องรวมรับผิดครับ อย่างน้อยก็ทางแพ่ง
อืม แล้วเรื่องที่ผู้เสียหายออกมาโพสต์ ออกมาพูดล่ะคะ จะโดนฟ้องกลับไหม
คุณเลิศศักดิ์บอกว่าถ้าพูดเรื่องจริงเพื่อประโยชน์สาธารณะ ไม่ได้ไปหมิ่นประมาทเรื่องส่วนตัวเนี่ย กฎหมายคุ้มครองครับ ไม่ต้องกลัว
โอเคค่ะ พอเห็นแนวทางกฎหมายแล้ว ในทางปฏิบัติล่ะคะ คนที่บ้านยังสร้างไม่เสร็จ หรือบริษัทผิดสัญญาไปแล้ว ควรทำยังไงต่อดี
อย่างแรกเลย ถ้าบริษัทผิดสัญญาชัดๆ เช่น หยุดงานไปเฉยๆ หรือช้ามากๆ เนี่ย ลูกค้าบอกเลิกสัญญาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ครบกำหนดเดิม
บอกเลิกได้เลย
ครับ แล้วก็มีสิทธิ์ไปจ้างผู้รับเหมารายใหม่มาทำต่อให้เสร็จ
แล้วค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการจ้างรายใหม่ล่ะคะ
ตรงนั้นแหละครับ คือค่าเสียหายที่เราสามารถรวบรวมหลักฐานไปเรียกร้องจากบริษัทเดิมได้ รวมถึงค่าเสียหายอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นด้วย
การประเมินความเสียหายตรงนี้ควรทำยังไงให้ชัดเจนคะ
แนะนำให้จ้างผู้ประเมินอิสระ หรือผู้รับเหมากลางมาตีราคาเลยครับ ว่างานที่เหลือต้องใช้งบเท่าไหร่ มีอะไรต้องซ่อมบ้างทำเป็นรายงานเก็บไว้เลย อันนี้สำคัญมากเวลาจะไปเรียกร้องค่าชดเชย ไม่ว่าจะคุยกันเองหรือขึ้นศาล
แล้วถ้าบ้านยังสร้างอยู่ หรือยังลังเลอยู่ควรทำไงดีคะ
ลองติดต่อบริษัทเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนครับ ถามให้ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหายังไง มีแผนงานอะไร ถ้าคำตอบไม่น่าพอใจหรือไม่มีความคืบหน้า ก็รีบไปร้องเรียนสคบไว้ก่อนเลยครับ ผ่าน OCPB Connect นั่นแหละ เพื่อรักษาสิทธิ์
สรุปแล้วเคสของ Modern Trade นี่เป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ นะคะ ที่เผยให้เห็นปัญหาใหญ่ในวงการรับสร้างบ้านเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่สัญญาที่ไม่รัดกุม การบริหารที่อาจจะเรียกว่าขาดความรับผิดชอบ จนส่งผลกระทบรุนแรงต่อชีวิตคนจำนวนมาก
มันสะท้อนเลยว่า ภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดีเนี่ย มันไม่ได้การันตีอะไรเลยจริง ๆ
ครับ แล้วก็ย้ำเลยว่าเราต้องดูสัญญาให้ละเอียดมากๆ ต้องรู้สิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ต้องมีหน่วยงานที่คุ้มครองผู้บริโภคที่เข้มแข็งจริง ๆ คอยช่วยดูแล
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันค่ะ ว่านอกจากจัดการกับบริษัทที่เป็นปัญหาแล้วเนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดซ้ำอีก
ครับ มันควรจะมีกลไกอะไรมาตรวจสอบมาถ่วงดุลในอุตสาหกรรมนี้ให้ดีกว่านี้ไหม
ใช่ค่ะ ควรมีมาตรฐานอะไรหรือมีวิธีไหนที่จะปกป้องคนอยากมีบ้าน ไม่ให้ถูกเอาเปรียบ โดยเฉพาะเมื่อตัวสัญญาเองกลายเป็นเครื่องมือที่ทำร้ายลูกค้าได้ซะอย่างนั้น
เป็นคำถามที่ใหญ่มาก แล้วก็สำคัญมากจริง ๆ ครับ ที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันหาคำตอบ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมานะครับ